สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ TECNO Spark สี่สิบ ซี ครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวมาเล่าให้ฟังนะครับว่าใช้งานมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าสเปคเขาให้มาดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องก็สวยด้วย ขายใน rate ราคา สามพัน กลางๆนะครับ วางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่น ก็จะมีตัว แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ ราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นราคา Official ราคาอย่างเป็นทางการของเขานะครับ ถ้าใครที่ดูตามช่องทางออนไลน์แน่นอนครับ ราคามันก็จะถูกลงกว่านี้เนาะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะเอาตัวตะกร้ามาติดไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อคนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับผม ดีไซน์ตัวเครื่องสวยนะครับ ตัวนี้เนี่ยโมดูลกล้องก็จะเป็นตัวกล้องหลังสองเลนแบบนี้นะครับทุกคน แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยกล้องหลักจะอยู่ตรงนี้นะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวเซ็นเซอร์ตัว ไอ อาร์ Remote ของเขานะครับ เอาไว้แบบกดรีโมทคอนโทรลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีตัวแฟลช แอล อี ดี เนาะ โมดูลกล้องจะเป็นแบบนี้นะครับ สีที่ผมได้มาจะเป็นสีขาวนะครับ ฝาหลังจะเป็นพื้นผิวแบบด้านหยิบจับเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือละมุนมือมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้คำว่า TECNO Spark อยู่ตรงนี้ครับ ตำแหน่งตัวปุ่มก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกแล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ตรงพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีลำโพง มี Type C มีไมค์สนทนา แล้วก็ตัวแจ็ค สามจุดห้า ครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ถัดขึ้นมาด้านบนเนี่ยจะเป็นตำแหน่งตัวถาดใส่ซิมนะครับ ก็จะเป็นแบบ Triple Slot เลย Nano หนึ่ง Nano สอง เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ครับ ด้านบนมีลำโพงตัวที่สองนะครับผม ดีไซน์หน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวกล้องหน้าเจาะรูแบบนี้นะครับ ขอบจอเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแบบนี้เลยเนาะ สแกนลายนิ้วมือด้านข้างง่ายๆแบบนี้นะครับทุกคนแค่แตะก็เข้าได้แบบรวดเร็วมากๆเลยเนาะ ดีไซน์ตัวเครื่องหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ feeling ในการถือการหยิบจับถือว่าดีครับทุกคน ถือใช้งานมือเดียวเนี่ย touch ไปมาก็โอเคครับ ได้ดีในระดับหนึ่งเลยเนาะ ตัวเครื่องของเขาตัวนี้เนี่ยได้แบตเตอรี่ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะ แต่ว่าไม่ได้แบบหนาจนเกินไปนะครับ น้ำหนักไม่ได้หนักจนเกินไปเนาะ ถือใช้งานก็โอเคครับกำลังพอดีมือเลย ก็โดยรวมดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับ กล้องหน้าเจาะรูด้วยสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้ก็ถือว่าให้มาดีครับผมสเปคการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ขอเริ่มที่หน้าจอเลยนะครับ เขามาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับทุกคน ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้นะครับ หน้าจอ Refresh Rate ของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้เนาะ ให้ทุกคนมาที่ตั้งค่าการแสดงผลแล้วก็ความสว่างครับ แน่นอนมีทีมสว่างทีมมืดให้เราเลือกอยู่แล้วนะครับทุกคน แสงสว่างหน้าจอเนี่ยเราสามารถที่จะมาปรับอัตโนมัติตรงนี้ได้นะครับทุกคน แต่ว่าผมก็จะเร่งเอง เพราะว่าตัวแสงหน้าจอของเขาเนี่ยเอาจริงๆเลยนะจากใจจริงเลย เพราะว่าได้ใช้งานมาผมว่ามันค่อนข้างที่จะ drop ไปนิดนึงนะครับ ก็จะปรับไว้สักประมาณนี้เนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับผม แล้วก็มีในส่วนตัวถนอมดวงตาครับ โหมดความสว่างสูงผมก็ติ๊กเปิดไว้ละ แล้วก็ในส่วนตัว Refresh เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้แบบนี้ครับ เปลี่ยนอัตโนมัติมาตรฐานสูงเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับ ใครที่แบบต้องการประสบการณ์การใช้งานลื่นๆก็บังคับไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยเนาะ ประมาณนี้ครับทุกคน มีแบบตัวอักษรให้ปรับด้วยนะสำหรับคนที่จะซื้อให้แบบญาติผู้ใหญ่นะครับ ปรับขนาดฟอนต์ ปรับความหนาได้ครับ อยู่ตรงนี้ให้เห็นแบบชัดๆไปเลยนะครับผม ในส่วนตัวหน้าจอของเขา จากที่ผมได้ใช้งานมานะ ต้องบอกว่า feeling ในการสัมผัสการ touch เนี่ยเป็นจอ touch ที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคน touch ติดมือดีมากเลยในส่วนตัวจอ เนี่ยครับลื่นๆแบบนี้เลย แล้วก็การแสดงผลผมว่าเขาแสดงผลออกมาได้สวยสดงดงามดีนะครับ แล้วก็ดูเนียนตาดูสบายตาดีด้วยเนาะใช้งานไปนานๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้าสายตาจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับในส่วนตัวหน้าจอของเขานะครับแล้วก็ในเรื่องตัวประสิทธิภาพตัวชิปของเขาที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด นะครับผมสำหรับตัวที่วางจำหน่ายในไทยเนาะก็จะเป็นชิปตัวใหญ่หน่อย สิบสอง นาโนเมตร ใช้งานมาสักพักใหญ่ๆมากๆเลยนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องการใช้งานเนี่ยแน่นอนครับสำหรับการใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดียดู TikTok ใช้งานโน่นนี่นั่นเนี่ยโอเคครับเขาก็ยังพอใช้งานได้ไหวอยู่ ก็ในเรื่องการ feeling สัมผัสการใช้งานต่างๆ ก็ยังคงลื่นไหล smooth ดีนะครับในเรื่องตัวชิปของเขา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปครับเขาได้แรมมาแปดกิกเลย แล้วก็ขยายแรมเพิ่มได้อีกแปดกิกเนาะตัว ROM เนี่ยมี สอง ความจุให้เลือกนะครับ ก็ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัว สองร้อยห้าสิบหกกิก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครรู้ตัวว่าชอบถ่ายภาพบ่อยๆ หรือว่าถ่ายวิดีโอบ่อยๆ ก็เอาเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหกกิกเนี่ยเพิ่มตังค์ห้าร้อย ก็จะได้หน่วยความจำมาเท่าตัวเลย อันนั้นก็จะใช้งานได้แบบไม่ต้องอึดอัดมากนะครับ หรือว่าคนที่ใช้งานทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกก็ยังคงเพียงพออยู่นะครับกับสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าถามว่าตัวชิปตัวนี้ใช้งานเป็นยังไงบ้างพี่ อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้แหละครับว่าโซเชียลมีเดียทั่วไปเนี่ยลื่นไหล smooth ดีครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องการเล่นเกม ตัวเกม อาร์ โอ วี เล่นได้นะครับทุกคน แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยอาจจะไม่ได้นิ่ง อย่างที่เราคาดหวังไว้นะว่าจะอยู่ประมาณ ห้าเก้าหกสิบ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ frame rate เนี่ยก็จะวิ่งประมาณแบบ สามสิบ กลางๆ สี่สิบ บ้าง ห้าสิบ บ้าง แล้วแต่บางจังหวะของเขานะครับ ในส่วนตัว frame rate การเล่นตัวเกม อาร์ โอ วี ภาพสวย feeling ในการ touch ดี ความร้อนมีบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวเกม พับ จี Mobile ก็ตัวนี้เนี่ยปรับตัวกราฟิกได้สูงพอสมควรเลยนะ แล้วก็ feeling ในการเล่น feeling ในการ touch การสัมผัสอะไรต่างๆดีครับผม ลื่นไหล smooth ดี ภาพสวย แล้วตัวนี้ gyroscope มีให้ใช้งานด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คมจ๋าแต่ก็ใช้งานได้อยู่ครับในส่วนตัว gyro ของเขาเนาะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่พิจารณานะครับ ไอ้ลำโพงของเขาเนี่ยปกติถ้าเราฟังเสียงจาก YouTube หรือว่าดูคอนเทนต์เนี่ยเป็นลำโพงคู่ที่เสียงดีมากๆเลยนะ แต่พอไปเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire เนี่ยเสียง drop ลงนะครับนิดนึงเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรก็มีแจ็ค สามจุดห้า อยู่นะครับ ก็ใช้แจ็ค สามจุดห้า ไปก่อนแล้วกัน ส่วนตัวมองว่าตัว chipset ตัวนี้เนี่ยในเรื่องการเล่นเกมเล่นได้ครับ ปรับกลางๆเล่นได้สนุกเลยนะครับผมมีความลื่นไหลมีความ smooth พอสมควรครับในเรื่องตัวชิปของเขาสำหรับการใช้งานตัวกล้องมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซลครับมีแฟลชกล้องหน้ามาด้วยนะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซลนะครับทุกคนอยู่ตรงนี้เนาะก็การใช้งานตัวกล้องผมมองว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายในเหรียญราคานี้ ตัวโหมดต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีมาให้ใช้งานได้แบบเยอะหลากหลายเลยนะครับทุกคน ตัววิดีโอของเขาเนี่ยสามารถที่จะบันทึกสูงสุดได้ที่ สอง เค สามสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ ก็ถือว่าบันทึกได้สูงพอสมควรเลย ตัวนี้เป็นกล้องปกตินะครับผมรูปคนนะครับ โหมดประสิทธิภาพในที่มืดแล้วก็โหมดเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้ครับ มีวิดีโอคู่ให้ด้วยนะ ผมได้ไปลองถ่ายภาพมานี้เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจนะครับ เพราะว่าตัวภาพของเขาเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีเลยถ้าเราต้องการถ่ายภาพที่แบบอยากจะให้แบบเก็บรายละเอียดได้ดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายภาพดอกมงดอกไม้เนี่ยเก็บได้ดีได้คมชัดเลยครับ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเราไปถ่ายพวกภาพวิวแบบในที่แสงน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเปิดโหมดประสิทธิภาพในที่มืดได้ อันนี้จะเป็นกล้องปกติเนาะ อันนี้เปิดโหมดนะครับ ตัวภาพก็จะดูมีความใสความเคลียร์ความสว่างเพิ่มขึ้นมา อันนี้คือดีครับผม ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ก็โอเคครับ ราคานี้ถือว่าใช้ได้ครับ ครับลงโซเชียลมีเดียก็ดูได้ครับผม ดูมีความน่าสนใจเนาะ กล้องหลังทำหน้าชัดหลังเบลอตัดขอบได้เนียนดีนะครับ ทุกคนก็ถือว่าใช้ได้สำหรับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับ ถ่ายภาพบุคคลก็ดูได้ครับ skin tone ต่างๆ ก็ไม่ได้แบบแย่จนเกินไปนะครับ ถ้าแสงดีๆหน่อยเนี่ยครับ หน้าชัดหลังเบลอผมว่าใช้ได้เลยนะทุกคนเนี่ยครับตัวภาพเนี่ยดูน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวยังไงผมขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้วเนาะ ก็คือใครที่ใช้งานหนักๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ หรือว่าคนที่จะทิ้งไว้ standby รอรับสาย รอรับไลน์อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้เนี่ย สองสาม วันได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ภายในกล่องเขาแถมหัวชาร์จ สิบแปด วัตต์มาให้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เร็วเวอร์วังอลังการมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปเหมือนหัวชาร์จ สิบ วัตต์นะครับผม ในส่วนตัวแบตเตอรี่ก็โอเคครับ ใช้งานได้ครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้การเชื่อมต่อตัวนี้นะครับผมรองรับ สี่จี แอล ที อี Wi-Fi จับได้ตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับผมเขามาพร้อมกับตัว FreeLink นะครับ เป็นการโทรฟรีในรัศมีที่แบบไม่ได้ไกลมากเนาะ โทรผ่านสัญญาณบลูทูธอย่างเงี้ย เอาไว้โทรหากันได้นะครับ ในที่ที่แบบว่าไม่มีสัญญาณมือถืออะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็มีในส่วนตัว ไอ อาร์ Remote Control ครับ สแกนลายนิ้วมือด้านข้างความปลอดภัยของเขา ส่วนตัวลำโพงของเขานะครับ ถ้าเป็นการดูคอนเทนต์ฟังเพลงเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นการเล่นเกมเนี่ยเสียงมันจะ drop ลงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับ ในเรื่องตัวลำโพงของเขาก็จากที่ได้สัมผัสมาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็เขาสามารถที่จะทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบสี่ ครับผม เป็นละอองน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อเกิดอุบัติเหตุเนาะ แล้วก็ตัว ยู ไอ ตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ลื่นไหล smooth ยาวนานถึงสี่ปีเลยนะครับผม ก็โอเคครับก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาแบบ สามพัน กลางๆ สามพัน ปลายๆที่สเปคการใช้งานเนี่ยครบครันดีนะครับแล้วตัวดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยผมมองว่าเขาทำดีไซน์ออกมาได้สวยด้วยนะครับทุกคน แล้วสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ละมุนมากๆเลย ใครที่หาสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งานหรือว่าซื้อฝากซื้อให้ใครอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า TECNO Spark สี่สิบ ซี เครื่องนี้ครับ ก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ